มาเชียร์ทางแพร่สวัสดีคุณมิกกี้ด้วยครับเอาครับ ยินดีต้อนรับนักกีฬาทั้งสองทีมนะครับเดินส่งสู่สนามครับ โอ้โหซาวที่สนามนี่ค่อนข้างจะดังนะครับมาเอาครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ครับกดคอมเมนต์หมายเลขเจ็ดครับนี่ครับต้องบอกว่า ทำประตูนะครับ ให้กับ ทางด้านของพัทยาเนี่ยนะครับอาบาดี้เนี่ยสิบเจ็ดวินาทีครับโดน นครราชสีมาครับบุกมานำครับอ่าครับวันนี้เริ่มเกมกันไปด้านของแพร่ครับได้คิกเอ็นนะฮะเริ่มเกมก่อนครับพักเข้ากลางมาครับจังหวะนี้ตีบอลกลับมาก่อนครับ เซตบอลมาที่หมายเลขแปดจะไปด้านครับแล้วโอ้โหต้องบอกว่ามีปัญหาเรื่องการ ล็อกอินนิดนึงครับต้องโดนแบนครับล็อกอินหลายครั้งเอาแล้วหลุดเลยครับทางซ้ายว่ายังไงครับลากจี้เราคล่องเหลือเกินครับตัวนี้รับกระโชกซ้ำอีกทีนึงไม่ได้ครับโอ้โหนี่ครับไลค์กดแชร์ครับกดคอมเมนต์เข้ามานะครับ อาจจะไม่ได้อ่านมากมายแต่ว่าเดี๋ยวอ่านให้ครับเอาครับนรากรตบเข้ากลางแล้วโอ้โหไม่ถึงจุริวานครับ จังหวะนี้ครับเปิดเลยครับจังหวะเดียวครับนรากรครับเอากระชากลากจี้เข้าใส่ให้นากรชนะโมเมดซาร่าของพัทยาวันทูแล้วยังไงครับลากโยกเข้าขวาช้าไปโอ้เจอลุมสองแล้วโอ้โหขยันแล้วจังหวะนี้ดีดเข้ามานรากรชนะไหลบีบิตี้แล้วจี้โอ้โห โอ้โอกาสทองหลุดลอยครับพรศักดิ์ป้องทองครับ โอ้จังหวะนี้ควรจะยิงได้ดีกว่านี้ครับโอ้นี่ครับจังหวะไหล ของคณากรครับดูครับเนียนเนียนก็ตรง ยิงเบิร์ดหลุดครับดีเหมือนกันนะเอาครับถ้าใครอยากได้สาวเดียวก็กดหนึ่งให้หน่อยนะไม่ต้องพากเอาแล้วหลุดเลยจังหวะนี้แล้วยังไงครึ่งหลบครึ่งหลบแล้วหลุดเดียวยิงเรียบไม่ได้สักทีเรียบร้อยแบบนี้ หวานเจี๊ยบหรือเปล่าครับฝั่งทีมเยือน เอาครับต้องมาดูครับเวลาตอนนี้ผ่านมาสิบแปดนาทีครับ โอ้นี่ครับต้องดูครับนี่ครับจังหวะแรกล้อมหลบมาได้ยิงมาติดครับมาจังหวะสองนี่ครับซ้ำไปอีกทีนึงครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ขึ้นนำแล้วครับ มาขยี้ครับโลมาครับตอนนี้ครับขึ้นนำหนึ่งประตูศูนย์แล้วใช้บอลยาวอยู่แล้วครับโอ้โหแล้วแลบขึ้นมาดีจังหวะนี้โอ้โหไม่ได้ครับอันตรายดีเดียวครับครูดครับ โอ้โหแพทริกครูดครับต้องบอกว่าแดนหน้าของแพ้นี่ดีเหลือเกินครับ เก็บบอลได้ครับอันตรายเดียวครับนี่ครับต้องบอกว่าอันตรายครับปล่อยไว้ได้ครับครับแล้วโตกลับมาอีกแล้วครับทางด้านของพัทยาสุภกิจเนียมคงให้จูดิวานลากจี้เข้าใส่จูดิวานลองขวาโค้งๆแล้วเรียบร้อย go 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 บอดี้เออให้กับพัทยาตีเสมอครับนัดนี้ทำเหมือนเดิมครับโอ้โหยิงสองนัดติดครับโอ้ต้องชมจุติวานด้วยครับแม่ยิงด้วยขวาจังหวะนี้ครับโอ้ทางด้านของสิริวัฒน์จะปัดมาแล้วก็เข้าทางปืนของบอดี้ลีครับซ้ำเจ้าจ่อไม่เหลือซากครับขยับตีเสมอทันทีครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับเอาแล้วครับมาจังหวะนี้ขอหัวใจให้กับพัทยาหน่อยครับ ขอหัวใจครับกดหัวใจซ้ายมีแลบครับเอาครับให้มาที่คุดโยกมาเล่นทางซ้ายครับเอาแล้วครับแล้วโยกตัดเข้าขวาเปลี่ยนมาถึงด้วยแม่นทีเดียวเอาบอลลงได้เอาครับรังสีมันแต่คืนหลังแล้วใส่ขวาโอ้โห ลูกนี้ครับไม่จับไม่แต่งครับวิ่งมาตะบันด้วยขวาครับเบิร์นเหินข้ามคันออกไปครับ โอ้แล้วมีผู้เล่นบาดเจ็บเลยครับ โอ้จังหวะนี้ วารุธจะวิ่งมาใส่ด้วยขวาครับเหินข้ามคันออกไปครับ วางยาวมาแล้วจังหวะนี้มาแล้วครับคูดเอาให้อิเลียสอิเลียสโดนลุมสองแล้วเอาครับคูดดีดช่องนี้ทะลุเลยแล้วยิงเรียบโอ้โห แถวสองมันเปิดครับมามุม เสาไกลมันเปิดครับแต่เลือกที่จะยิงนี่ครับตวัดไปที่เสาแรกครับโอ้โหโดนประสิทธิ์พนมโชคหรือเปล่าครับไม่โดนครับยิงหลุดกรอบออกเองครับเอาเลยครับมา เกมรับค่อนข้างที่จะหลวมเลยครับวันนี้พัทยานะครับเก็บได้แล้วจุติวานได้วัดความเร็วหนีมาที่นกรคณาเอาครับแล้วจังหวะนี้พาร์ท killer pass มาไม่ถึงบาดี้ลีครับลึกไปนิดนึงครับยังตามเก็บได้แล้วจังหวะนี้จะม้วนโยกเข้าซ้ายแต่ขึ้นมาก่อนครับเอาครับจะเปิดได้เปล่าตรงกลางแล้วโยกมาครับโอ้โหนารกรคณาครับ โอ้โมเมดซาร่าครับจังหวะนี้โฉบขึ้นมามงครับหลุดออกหลังไปเองครับได้ครับถ้ามีสกอร์ค่อยอัปเดตกันใหม่ครับเพราะว่าทายถูกคนแรกจะได้เสื้อนะครับเอาครับมาแล้วครับบาดี้อาลีโยกซ้ายบาดี้อาลีไหลแล้ว จุติวันยิงติดโอ้ไม่ใช่จุติวันแล้วซ้ำอีกทีนึงเรียบไม่ได้โอ้โห โอกาสทองฝั่งเพชรสุภกิจเนียมคงครับมา โอกาสทองครับจะจะแจ้งแจ้งครับจังหวะนี้ครับยิงไปติดเซฟครับโอ้โหเซฟสำคัญของศิริวัฒน์เลยครับ ช่วยให้ทางด้านของแพร่ครับไม่เสียประตูครับดูภาพช้าอีกทีครับรวมสอดขึ้นมาแตะแล้วยิงลูกนี้ครับมาโอ้ไปติดนะติดหน้าอกครับโอ้โหแล้วตวัดอีกทีนึงก็ไม่เข้ากรอบครับใหม่แพร่ลูคัส ออกขวาสุดเลยครับอภิสิทธิ์แทงช่องนี้โฉบขึ้นมาทางด้านของรังสิมันรังสิมันดีดส้นให้อภิสิทธิ์กลับสอดขึ้นมาได้แล้วเปิดเข้ากลางมาแถวสองยิงเรียบ เรียบลอยไม่ได้ครับโอ้โหเหลือจะเชื่อโอ้มันจะข้ามตะข่ายอยู่แล้วครับยังไปสกัดมาได้ครับโอ้โห รอดจากความตายครับนี่ครับโอ้โห
เปิดเข้ากลางมาแถวสองยิงเรียบ เรียบร้อย
เคยไปสนามไทยลีกหนึ่งครับเมื่อครั้งหนึ่งครับเคยไปโลดแล่นอยู่ลีกสูงสุดของประเทศไทยครับแล้วจุกนี้ยิงเรียบร้อยไม่ได้ครับมาโอ้โห มุมภาพมองตัวนี้นึกว่าพยานของแพร่เนี่ยยังไม่เสียประตูครับดูครับภาพรีเพย์แล้วนี่ครับยิงมันตกพื้นครับ ปลายมือจริงๆครับจังหวะนี้ครับยกแล้ว แถวสองสอดขึ้นมามงตั้งเข้ากลางไม่มีใครครับอาครับยังเก็บได้แล้วลองยิงฮาไปเลยสวนโอ้ย เอาครับพุ่งมาแล้วเสาแรกแล้วเรียบร้อยโอ้พลิกแซงอีกครั้งหนึ่งครับนี่ครับวิ่งมาแล้วเสยแถวสองไม่มีใครเลยครับ โอ้ทั้งน้ำหนักและทิศทางมันยอดเยี่ยมเหลือเกินครับ มาเลยครับใครทายว่าพัทยาชนะ สามหนึ่ง สกอร์นี้ไม่มีทางเกิดขึ้นแน่นอนครับอัปเดตสกอร์ด้วย สองหนึ่ง สามหนึ่ง เนี่ยพัทยาไม่มีทางชนะสกอร์นี้แน่นอนครับ ว้าวแล้วครับกลับมาแล้วครับครับเก็บได้ โอ้ลูกนี้ครับรัชนนท์ ฝากให้คูดอาครับแล้วลากจี้เข้าใส่แบบนี้ให้คูดทางซ้ายตวัดเข้ากลางแถวสองเรียบร้อยโอ้เราเป็นตัวสำรองครับมาเพิ่งลงมาสัมผัสบอลครั้งแรกครับ โฮวาดาวครับมา ใส่สกอร์ที่สามให้กับทีมครับโอ้หน้าบอกบุญไม่รับเลยครับแต่ละคนครับแฟนบอลพัทยา โอ้โดนจังหวะนี้ครับ โอ้จังหวะ พาสเข้าไปของนี่ครับครูซเนี่ยมันยำเหลือเกินครับพาสไปแถวสองครับวิ่งเข้ามาชาร์จจ่อๆไม่เหลือซากครับเอาครับขยับขึ้นนำสามประตูต่อหนึ่งแบบนี้ครับงานยากงานลำบากเหลือเกินนะครับ โอ้เอาครับใครยังไม่อัปเดตสกอร์จะกลับสู่เกมได้หรือเปล่าครับ โยกแล้วยังไงครับไหลเข้ากลางไปติดจังหวะนี้เอาครับลากตัดเข้าในหลบมาได้แล้วใส่ขวาเรียบ หลุดหลังไปเองครับมา เรียบไม่ได้ โอ้โหนี่ครับเลี้ยงตัดมาตั้งแต่ริมเส้นเลยครับมีโอกาสได้จบมีโอกาสได้ยิงครับแต่ว่าหักข้อไม่พอครับหลุดออกไปเองครับนี่ครับ หลบมาจนหาพื้นที่ได้จบครับมา หักข้อ วิ่งมาแล้วยกแล้วก็หูปัดออกมาได้ยังทุบมาได้โอ้แล้วว่าจังหวะนี้ครับเสยขึ้นมา หลุดออกข้างไปครับมาให้เป็นแค่ลูกทุ่มเท่านั้นเลยครับ เล่นเร็วทันทีครับมาครับก้องภพ ก้องภพคืนคืนแล้วจะ ได้หนุนมาอีกครั้งหนึ่งจุติวานจุติวานมารับแล้วลูกนี้ฟาวหรือเปล่าผู้ตัดสินบอกได้เปรียบแล้วต่อไปนรกรคณาตวัดเข้ามาในกลางหนุนได้ครั้งหนึ่งก็ ลูกนี้หลุดออกหลังไปครับโอ้โหผู้ตัดสินปล่อยให้ไม่รู้ได้เปรียบเลยครับครับเก็บมาได้ไหลออกขวามา แล้วได้ ได้ลากจี้เข้าใส่จังหวะนี้ได้หรือเปล่า ติดแข้งติดขาโอ้แล้วนี่ครับเสียบอลเองแล้วผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาโอ้โห เอาครับ จบเกมการแข่งขันครับวันนี้ครับต้องบอกว่า ยาบีจีครับ นะบีจีปทุมครับในแมตช์ของช้างเอฟเอครับครับวันนี้นะฮะขอขอบคุณด้วยครับผิดพลาดประการใดบรรยายเกมตรงไหนผิดพลาดไปประธานโทษขออภัยด้วยครับสวัสดีครับ